พฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศของตนและความภาคภูมิใจในตนเอง มนุษย์นอกจากจะมีความแตกต่างกันทางด้านร่างกายแล้ว ยังมีการกระทำหรือการแสดงออกที่เรียกว่าพฤติกรรมที่แตกต่างกันอีกด้วย ความภาคภูมิใจในตนเอง หนึ่ง มีภาวะผู้นำสามารถช่วยเหลือตนเองได้ สอง สามารถทำงานต่างๆได้ตามกำลังของตน สาม มีจิตใจที่เข้มแข็ง หนักแน่น มีความกล้าหาญและอดทน สี่ เป็นผู้ที่คอยดูแลความเรียบร้อยภายในบ้าน ห้า เป็นผู้มีกิริยามารยาทสุภาพอ่อนโยน หก สามารถให้ความช่วยเหลือผู้อื่นได้ ความภาคภูมิใจในตนเอง เป็นความรู้สึกที่ดีต่อตนเอง เชื่อมั่นและเห็นคุณค่าในตนเอง ซึ่งคุณค่านั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับรูปร่างหน้าตา ฐานะ แต่จะขึ้นอยู่กับการทำความดี และการทำประโยชน์ให้แก่ผู้อื่น พฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศของตน พฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศ หมายถึง การกระทำหรือการแสดงออกที่เหมาะสมกับเพศของตนเองมีความเป็นสุภาพชน และเหมาะสมกับกาลเทศะ ไม่ว่าตนเองจะเป็นเพศชาย เพศหญิง หรือผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศ ควรปฏิบัติตนดังนี้ รู้จักการเสียสละ ไม่เอาเปรียบหรือรังแกผู้อื่น ใช้คำพูดที่สุภาพ มีคำลงท้ายไม่พูดคำหยาบ แต่งกายสุภาพเรียบร้อย เหมาะสมกับโอกาสและสถานที่ มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และให้ความช่วยเหลือผู้อื่น รู้จักขอโทษเมื่อตนเองทำผิดและรู้จักให้อภัยผู้อื่น มีกิริยามารยาทสุภาพ อ่อนโยน และมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ช่วยเหลืองานในครอบครัวอยู่เสมอ รู้จักการประหยัดอดออม ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย มีภาวะความเป็นผู้นำ เข้มแข็ง รู้จักอดทนอดกลั้น ความภาคภูมิใจในเพศของตน หมายถึง ความรู้สึกที่ดีต่อเพศของตน ไม่ว่าบุคคลนั้นจะมีการแสดงออกทางเพศที่ตรงกับเพศโดยกำเนิดหรือไม่ก็ตาม มีความเชื่อมั่นและเห็นคุณค่าในเพศของตน ซึ่งคุณค่านั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพศโดยกำเนิด หรือบทบาทความเป็นชาย ความเป็นหญิง แต่จะขึ้นอยู่กับการทำความดี รู้จักยกย่อง ให้เกียรติ และไม่ดูถูกดูหมิ่นในเพศของตนเองและผู้อื่น ผู้ที่มีความภาคภูมิใจในเพศของตนจะเชื่อมั่นในความสามารถของตนเองที่กระทำสิ่งต่างๆได้สำเร็จ ทั้งด้านการเรียน การอยู่ร่วมกันในสังคม รวมไปจนถึงอาชีพของตนเองในอนาคตด้วย มารยาททางสังคมที่เหมาะสมกับกาลเทศะ การดำรงชีวิตในสังคม เราต้องอยู่ร่วมกับผู้อื่น การแสดงมารยาทที่เหมาะสมกับกาลเทศะ จะทำให้เราสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข หนึ่ง การพูด กล่าวคำว่าสวัสดีเมื่อพบเจอหรือทักทายกัน ใช้คำพูดหรือน้ำเสียงที่เหมาะสม อาจพูดให้หนักแน่น พูดไพเราะอ่อนหวานตามสถานการณ์ ใช้คำพูดที่มีคำลงท้ายที่สุภาพทุกครั้ง ไม่พูดคำหยาบหรือก้าวร้าวเสียงดัง หรือไม่พูดแทรก และรับฟังขณะที่ผู้อื่นกำลังพูด กล่าวคำว่าขอบใจกับผู้ที่อายุน้อยกว่า หรือขอบคุณกับผู้ที่อายุเท่ากันหรือมากกว่า เมื่อผู้อื่นชมเชยให้ความช่วยเหลือหรือมอบสิ่งของให้ กล่าวคำว่าขอโทษเมื่อทำผิดต่อผู้อื่น หรือทำให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแม้ตนเองจะไม่ได้ตั้งใจก็ตาม